ไว้
อ่า
แล้วก็ฝังท่อมาเลยเอาลึกเลย ครับลงห้วย
นี่มัน
เปิดครับเดี๋ยวท่อต้องต้องมีหลังครับ
ได้ได้เจรจากัน
จะได้เจรจาผมลบเลยเอา นี่มันได้ก้านี่ก็เจ้าเดียวกันนะ ตะกี้ไอ้นะว่าเจ้าเดียวกันเนี่ย
วางนั่นแหละ เชื่อม
แล้วก็ไปเจอไปที่ไหนไหนเขาก็อย่างที่กัน
ใช่พี่
มันเลย
ถูกครับ
ถูกต้อง
มันไหลแม่น้ำ
ก็พอดีผมมีตรงนั้นช่วยหลายท่อแล้วไงฝั่งโน้นน่ะหัวมาหมดเลยนะ
อ่า
ฝั่งโน้นหัวมาหมดเลยนะที่ของยิ่งคงกันนะ
เหมือนเหมือนที่ท่านผอบอกว่า
ครับพี่
เอาเข้าทางเดียวสองล้านเข้าทางเดียว
ครับ
ให้คุยกัน
แล้วก็ขุดลอกเอาพี่ เพราะว่าอย่างนั้นมันก็ต้องต้องขุดลอกไปครับ ดีไหมฮะมันน้ำมันจะได้มีทาง มันมาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ไม่ไม่คือท่อท่อผมมีแล้วยี่สิบเอ็ดพร้อมพร้อมผมเจ๊หกลูกได้เป็นโฉนดเพื่อน
โอเค
ครับครับ
ครับ
ที่นี่ก็มีมีห้องลึกๆอีกที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
อันนี้มีเจ้านี่ครับแต่เหมือนไปยกเพื่อนครับ
เราจะระบุนี่เราระบุตอนนี้เอา เอาต้องไป
ท่าน
ยุ่งไปของเจ๊กัน
ไอ้ ไอ้ไอ้ตัดที่เอาไปจี้ตะกี้นี่คือ
ครับ
มันบ่มีมันบ่มีเจ้าเนาะ
มีเจ้าครับ
เจ้า
เดี๋ยวเขาจะขุด
ครับ
ไอ้เจ้าจากจากท่านั่นของเจ้านี่ ที่ว่าสามสิบกว่าเมตรนี่ตั้งแต่วันนี้ไปกันแล้วก็ตั้งแต่วันนี้ไป
ถึงสามสิบเมตรแล้ว
ไก่ย่างกัน
ตั้งแต่ไก่ย่างไป